Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเจ้าตัวเกม Delta Force Hawk Ops เซิร์ฟไทยกันนะอ่า Delta Force Hawk Ops นี่เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส มาใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีนี้เลยนะครับท่านผู้ชมจะมีอยู่ สองเซิร์ฟหลักๆนะครับก็คือในส่วนของเซิร์ฟ global นะฮะท่านผู้ชมนะเออที่เป็นของเอ่อต่างประเทศนะครับรวมทุกประเทศเลยนะท่านผู้ชมนะ ส่วนอ่าเซิร์ฟ global เนี่ยมันจะไม่มีภาษาไทยนะเอออันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเซิร์ฟจีนนะท่านผู้ชมนะเซิร์ฟเซิร์ฟจีนนี่ก็จะมีแค่ภาษาจีนแล้วก็มีคนจีนเล่นอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะ ส่วนเซิร์ฟที่สามนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นเซิร์ฟที่เพิ่มเติมมาใหม่ที่เพิ่งผมเพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับเป็นของ Garena นะเป็นเซิร์ฟไทยนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะมีให้ดาวน์โหลดเล่นเหมือนกันนะครับจะมีภาษาไทยด้วยนะครับใครที่อยากเล่นภาษาไทยก็ต้องเล่นเซิร์ฟ Garena นะท่านผู้ชมนะลิงก์เนี่ยผมจะแปะไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเออสำหรับเซิร์ฟ Garena นะครับอืมเนาะก็เอ่อตอนนี้เขาจะเปิดให้เล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับคอมพิวเตอร์เขาจะเปิดให้เล่นก่อนนะส่วนมือถือ Android iOS เนี่ยจะตามมาในปี สองพันยี่สิบห้า นะช่วงต้นปีนะครับท่านผู้ชมอืม อ่ะอันนั้นก็ไปโหลดกันเองได้อยู่แล้วนะครับไม่ยากนะแต่ว่าเซิร์ฟคอมนี่ต้องดูวิธีนี้เอานะท่านผู้ชมนะบางคนมันไม่รู้แบบเว็บอะไรพวกนี้นะครับว่าไปโหลดที่ไหนอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นดูคลิปนี้ครบจบในที่เดียวนะครับขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมนะให้เราเอ่อมาที่เจ้าตัวตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่จะมีอ่าเว็บไซต์ของผมอยู่นะแนะนำว่าให้กดพิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับคำว่าอ่า Delta Force Hawk Ops นะท่านผู้ชมนะหรือว่า Delta Force garena com นั่นเอง นะครับท่านผู้ชมนะจากนั้นก็กดทำการดาวน์โหลด Windows เห็นไหมดาวน์โหลด Windows ดาวน์โหลด on Windows นะตรงนี้กดติ๊กเข้าไปปุ๊บนี่จากนั้นมันจะขึ้นไฟล์ดาวน์โหลดมามุมบนขวามือไม่ก็ด้านล่างซ้ายมือนะกด Open ไฟล์ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ปึ๊บนี่เรารอสักครู่หนึ่งนะครับจากนั้นมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับเราก็ทำการกด install ได้เลยนะท่านผู้ชมนะเอออันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะนี่กด install ได้เลยนะครับ นี่แล้วก็รอมันนะครับรอมันโหลดจนเสร็จนะเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการกด launch ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะนี่แล้วมันก็จะขึ้นไอคอนตรงนี้มา Delta Force อยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมอยู่ด้านล่างเลยตรงนี้อ่าเราก็กดเข้าได้เลย ทีนี้มันจะให้ล็อกอินเข้านะครับ แล้วแต่เราเลยอยากเข้าแบบไหนนะครับ มี Google มีเฟซอ่าไม่ใช่ Google มี Garena นะครับ รหัส Garena Facebook นะครับอ่ารหัส Android รหัส iOS นะ แล้วก็ในส่วนของ Google นะครับ หรือว่ารหัส Android นั่นเองนะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะ พี่ก็กดติ๊ก Stay Login แล้วกด All I agree ตรงนี้ก่อน แล้วกดเลือกนะครับ พี่ก็จะเข้าผ่านเจ้าตัว Garena เอ้ยไม่ใช่เข้าผ่านเจ้าตัว Google เอานะครับท่านผู้ชมนะ นี่แล้วเราก็ใส่รหัสของเราลงไปให้เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับกดคำว่าดาวน์โหลดนะมันจะขึ้นมาตรงด้านล่างขวามือนะกดไปได้เลยนะครับนี่แล้วก็มันจะให้เลือกโฟลเดอร์นะครับก็อันนี้โหลดอีกประมาณ หกสิบสาม กิกนะท่านผู้ชมนะเออเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะเดี๋ยวผมจะกดเลือกโฟลเดอร์ที่อยู่จริงๆก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับนี่กดดาวน์โหลดได้เลยนะฟึบแล้วก็รอนะครับท่านผู้ชมนะทีนี้ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตเราและเร็วหรือแรงนะครับประมาณอีกอ่าหกสิบห้ากิกนะโดยประมาณนะครับ โอเคนะครับเมื่อโหลดเสร็จแล้วเราก็กด launch ตรงนี้ได้เลยนะเพื่อเล่นนะครับท่านผู้ชมนะรอบต่อไปเราก็มาเข้าผ่านเจ้าตัวไอคอน Delta Force Hawk Ops ตรงนี้นะครับหรือว่า Delta Force ตรงนี้นะฮะอ่าเห็นไหมอืมง่ายใช่ไหมล่ะคนดูโขตรีโขตรึงเลยอ่ะ let's go นี่มาแล้วนะครับเซิร์ฟ Garena โนตึงมีภาษาไทยนะผมบอกก่อนนะครับ ไม่ธรรมดานะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการปรับภาษาไทยนะเดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จอะไรเสร็จก่อนพวกนี้นะครับ นี่รอมันโหลด โอเคโหลดเสร็จแล้วทีนี้ เราก็เลือกภาษาไทยนะตอนก่อนเข้านี่มันจะมีให้เลือกนะครับเราก็เลือกนะครับเลื่อนเลยเนี่ยเลื่อนเป็นภาษาไทยนะเอาลูกกิ้งเมาส์ลูกกิ้งเลื่อนเอาแล้วกดต่อไปนะครับนี่ ปั๊บ ต่อไปแล้วก็โหมดหูฟังหรือลำโพงนะผมเป็นโหมดลำโพงนะท่านผู้ชมนะกดต่อไปแค่นั้นแหละถ้าใครใส่หูฟังเล่นก็เลือกหูฟังนะท่านผู้ชมนะ บ้าแก อันนี้รอนะครับรอมันอ่า compile shader อยู่นะเหมือนเราลงพวกเนี้ยนะครับมันก็จะมีการแบบว่า optimize ตัวเครื่องให้มันแบบเหมาะสมสำหรับการเล่นนะท่านผู้ชมนะเออ อันนี้เราก็รอนะครับรอให้มันครบนะ นี่ compile shader เสร็จแล้วนะครับนี่ไปลุยนะครับก็ตัวเกมก็จะให้เราตั้งชื่อก่อนนะครับพี่ก็จะตั้งชื่อไปโนตึงนะครับปิโคกโนวันนะครับนี่ เลซูโก้ยสวยครับแล้วก็มันก็จะมีให้เลือกสองโหมดอ่าสามโหมดหลักๆนะท่านผู้ชมนะนี่ Warfare นี่มันจะเหมือนกับเจ้าตัว Call of Duty Warzone นะท่านผู้ชมนะหรือ Battlefield นะท่านผู้ชมนะอันนี้นะครับเป็นสามสิบสองปะทะสามสิบสองนะส่วน Operation เนี่ยจะเหมือนกับเจ้าตัวเกมอ่า Escape from Tarkov หรือเจ้าตัว Arena Breakout นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเออเป็นแบบว่าหาของหลบหนีนะครับส่วนแคมปี้เอ่อแคมเปญตรงนี้นะจะเป็นแบบโหมดเนื้อเรื่องนะครับเล่นเอาเนื้อเรื่องเล่นเอามันสนุกเนื้อเรื่องของเกมนี้นะเออแล้วก็เอ่อกราฟิกจะปรับขั้นสุดเลยนะท่านผู้ชมนะอืมเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับแคมเปญนี้แต่ผมจะไม่เล่นในส่วนของ Warfare ก่อนนะท่านผู้ชมนะเออแล้วกดเข้าเกมไป let's go วู้ฮู้มาเว้ยนี่อ่าอย่างแรกผมจะไป setting ปรับตั้งอะไรนิดๆหน่อยๆนะไปตั้งค่าแล้วก็ผมจะปรับเลือดแต่ตรงนี้ interface มันเป็นสีสีเขียวแล้วกันนะครับเออแล้วก็ อ่าความเร็วอ่าไปพวกกราฟิกหน้าจออะไรพวกนี้นะฮะปรับอันนี้แอปเตอร์ผลผลตรงนี้แล้วกดใช้งานฟึบแล้วก็กดเป็นเต็มจอนะแนะนำให้ปรับเต็มจอนะมันจะ มันจะ run เอฟ พี เอส ได้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันจะโฟกัสที่เจ้าตัวเกมอย่างเดียวเลยนะครับอืมเนาะกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ โหหน้าจอถูกต้องแล้วความละเอียดอัตโนมัติอัตโนมัติอัตโนมัติอ่าแล้วก็ frame rate นะตัวนี้ผมปรับไว้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่พอนะครับแต่มันจะกิน มันจะกินอ่า ทรัพยากร ซี พี ยู ผมเอ้การ์ดจอผมนะความคมชัดผมปรับไปร้อยนะฮะ V-Sync เปิดไหมอันนี้แล้วแต่สะดวกนะอ่า V-Sync แล้วแต่สะดวกนะครับอันนี้ NVIDIA Fast Sync ตัวนี้เปิดเลยนะครับ เอฟ โอ วี นี่ผมเปิดนะครับร้อยยี่นะครับค่าเริ่มต้นนะครับบุคคลยานพาหนะก็เอาประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็กำลังขยาย scope นี่ฮะประสิทธิภาพ โอเค กำลังอะไร scope ไม่ต้องก็ได้ อันนี้กราฟิกผมปรับ Extreme นะ เอา Ultimate นะฮะแล้วกันนะ ปรับ Ultimate เลยเนี่ยนี่เห็นไหม Ultimate ปรับให้มันแบบเต็มสุดอะระยะชัดลึกชัดตื้นอะไรพวกนี้มีหมดนะครับ ดี แอล เอส เอส นี่อ่าเป็น เอ ไอ นะครับ หรือว่า upscaling นะครับทุกผู้ชมนะ upscale ให้ภาพมันอ่าดีขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ทรัพยากรน้อยลงนะ อันนี้ผมก็เป็นอ่า NVIDIA ดี แอล เอส เอส เนาะถูกต้องแล้วปรับสมดุลไหม อันนี้แล้วแต่สะดวกนะ สมดุลหรือว่าคุณภาพก็ได้แล้วแต่สะดวกเนาะผมจะเป็นอ่าเอาเป็นคุณภาพแล้วกันนะ เอาคุณภาพมาก่อนนะครับ อันนี้ Reflex ของ NVIDIA นะครับ ก็เอาเป็นความหน่วงต่ำนะครับ ความหน่วงต่ำนะกดใช้ได้เลยนะครับแค่นั้นแหละ มาเสียงอันนี้เสียงผมจะปรับเสียงดนตรีปิดเสียงดนตรีไปสักหน่อย ไม่เอาเสียงดนตรีนะครับแค่นั้นแหละ กดทีเป็นการพูดนะท่านผู้ชมนะ เป็นการพูด อ่าโอเค ทีนี้ผมก็จะกดย้อนกลับมา ไปทีนี้เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะมันจะมีแบบ rank ลง rank นะ rank จะปลดล็อกที่เลเวลหกนะครับ อันนี้เราก็เลือกได้เลือกโหมดที่เราจะเล่นได้นะครับ Attack Defense อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะมันมีด่านใหม่ด้วยนี่ว่า อันนี้อะไรเนี่ยประสบการณ์จำกัดเวลา Attack Defense เฮ้ยผมไม่เคยเล่นด่านนี้เลยว่ะคนดูลองดูดิอ๋อเหมือนกันแหละจริงๆ มันเป็นโหมดเฉยๆอ่ะไปเริ่ม yeah come on baby วู้รอเลยนะครับ ตอนนี้มีภาษาอันนี้เป็นภาษาไทยนะเป็นเซิร์ฟไทยนะครับ เดี๋ยวนี้ลองเล่นให้ดูนะฮะเออมันเป็นยังไง very good เอามาเอามาโคตรตึงโคตร god นี่มานะครับยืนยันโอเปอเรเตอร์แล้วก่อน นี่มันก็จะมีโอเปอเรเตอร์ให้เล่นหลายตัวนะ ตอนนี้เขาเปิดหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะเอาสำหรับตัวไหนบางตัวที่อ่ามันจะมีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะปลดล็อกอะไรพวกนี้เราก็ต้องใช้เลเวลปลดล็อกเล่นเอานะบางตัวนะอันนี้เป็นบางตัว โตกัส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 ตัวชาฟิลโอเคลงนะครับ ผมจะเล่นหมอดีไหมวะคนดูเล่นหมอดีกว่านะสำหรับผมเนี่ยเล่นหมอเลือกหมอแล้วก็เปลี่ยนปืนครับ เป็นอ่า อี เค ไหม อี เค ปืนพกโอเค อันนี้แรงกว่าว่ะ มีดนี่มีดก็ปลดล็อกมาแล้วนี่ว่าโอ้โหของมาเต็มแล้วนะรอบนี้อ่าเอาเป็นยาแล้วกันโอเคทีนี้เราต้องดันไปนะท่านผู้ชมนะต้องดันเอาอุ้ยผมไปลงไกลจังวะผมควรลงจุดนี้นะนี่ลงวู้ฮู้นี่แนว Battlefield นะในสำหรับโหมดนี้นะครับ ไป gotcha let's go let's go นี่เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเล่นโหมดอื่นนะอุ้ยตรงนั้นเงาคนเต็มเลยว่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหกดอีกครั้งเพื่อรักษาตัว เห็นละหนึ่งไหวไหวแตกสองโอ้โคตรตึงแตกสาม แตกสี่โอ้โหยเอาจัดเลยว่ะ สวยแตกห้า แตกหก ว้า <laughs> เอาเรื่องจัดโอเคนี่ก็เป็นโหมดแบบแนว Battlefield นะท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูโหมดอื่นบ้างนะครับก็ออกจากการต่อสู้แป๊บหนึ่งครับอันนี้ออกจากการต่อสู้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนไปเข้าเล่นโหมดอื่นนะอืมแล้วเราจะไปเล่นโหมดอื่นนะท่านผู้ชมก็ นี่เวลาออกปุ๊บมันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่นะเวลาเราเล่นยิงไปนะครับกด อี เอส ซี นะครับ อี เอส ซี ปุ๊บมันก็จะให้เลือกโหมดอื่นนะนี่ผมไปเล่นโหมดอ่า Operation นะผมจะเล่นให้ดูแค่สองโหมดเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมนะอืม นี่ Operation ก็มันจะเหมือน Arena เอ่อ Arena Breakout อะไรคล้ายๆกันนะครับ นี่ลงมาแล้ว
Operators, we are arriving at the target area.
Operation โอเค try confirm เลย นี่อ๋อก็ต้องไปฝั่งนู้นโอเคไปตามจุดนะครับแล้วก็ออกนะครับหาของแล้วก็หลบหนีนะท่านผู้ชมนะแค่นั้นแหละเหมือนทำภารกิจอะ อืมเป็นเกมที่ <laughs> ยำอยู่นะยำอยู่ยำหลายเกมอยู่ เอาละ มาพร้อมหรือยัง เย่เตรียมตัวครับ ของ ไป go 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 ยาฮู มาแล้วจ้า โอเคนี่
Being
โอ้ภาพสวยนะผมปรับสุดเลยนะอันนี้
fire on enemy targets.
เอ พี เอส หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ headshot ครับยิง headshot
But you won this time, so go collect your spoils.
อ๋อต้องค้นหาของโอเคโทษที <laughs> ลืมลืมลืมตัว
Click or drag to pick up items.
โอเคเก็บของนี่ นี่กด F นะไปเลือกพวกนี้ของพวกนี้แล้วกด F โอเคไป
Locate the safe on the map.
กด M เพื่อเปิดดูแมปนี่เห็นไหม
On the map.
กดล็อกจุดโอเคไป let's go
Items usually comes with risk.
มาเลยจับ กด X เพื่อยิงสแกน
Enemies detected.
เดี๋ยวแล้วหนึ่ง
Now.
ไหวครับ แตกพี่แตก
Once again,
เยอะเฮ้ย
But as the winner, you can collect your
ค้นหาของก่อน โอเคนี่ชุดเกราะโอ้ชุดเกราะสลับได้นะคนดู นี่ชุดเกราะเราก็ลากได้เลยนะครับกดเอ่อ นี่ค้นหามันค้นหาจนครบก่อน นี่ลากมาได้อย่างนี้ลากมาได้นะครับสลับได้เลย หัว ตรงนี้ก็กด F นี่เก็บใส่ได้นะของเล็กๆนี่กด F เก็บใส่ได้นี่เห็นไหมสลับได้ของบางอย่างนี้ เกราะอะไรอย่างงี้นะครับชุดเกราะนี่กระเป๋าโอ้โหกระเป๋าของดีของเท่นะนี่ เย้ โอเค เก็บเฮ้ยกระเป๋าอันนี้เรามีโอเคมีแล้วอ่าของครบแล้วไป ว้าว
Pick up high-value items from the safe and extract
คนหาของอ๋อคนหาของในนี้สบงเสบียง power เอ้ย
Exchange these items for funds at the black site to get better gear.
นี่มันมีมือ อย่าอย่าฉันไม่ใช่เดมันนะเปิดครับรหัส ปลดล็อกรหัสอยู่นะฮะน้องๆใจเย็นๆโตกัสโตกัสโตกัสโตอ๋อเราต้องกดติ๊กตรงนี้มาโอเคหก D F U P โอเคนี่ถ้าเรากดโดนปุ๊บมันก็จะปลดล็อกไว้มันจะเป็นสีเขียวๆเมื่อกี้นี่แหละคนดูโอ้จะเก็บไงได้วะ ไป ไป
Find and move to the extraction point.
มาแล้วอันนี้เป็นการ หลบหนีนะครับหลบ
Countdown is over.
หนีด่านนี้
Safely ex- there may be enemies around the extraction point. Stay alert.
บางตัวมันจะสไลด์ได้นะท่านผู้ชมเฮ้ย ไหว
Cautious about the remaining time and make sure you arrive at the extraction point before successfully extracted.
มาดิ กำลังจะหลบหนีในเร็วๆนี้สามสองหนึ่งศูนย์ไป
Exit.
โอ้โหโคตรตึง โตกัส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 โตชีโตโตโตปูซามเรียบร้อยครับ นี่โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดเจ้าตัวเกมอ่า Delta Force นะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นเซิร์ฟ Garena นะครับก็
Click Move All to move all the items to your stash.
อ่า ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะแต่ผมวางไว้ให้นะครับด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมนะเออก็ ไปโหลดกันมาได้นะครับท่านผู้ชมนะอืมสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดูอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับมีภาษาไทยด้วยนะยูฮู